สวัสดีครับ เพื่อนๆทราบกันไหมครับว่าในระบบ iOS สิบสาม เนี่ยนะครับ เราสามารถทำการเปลี่ยนภาษาของแอปพลิเคชันนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ภาษาเดียวกับตัวเครื่องนะครับ เป็นยังไงนะฮะ ก็อย่างปกติเนี่ยเครื่องผมก็ตั้งเป็นภาษาไทยใช่ปะแล้วก็ถ้าค่าโดยพื้นฐานของ iOS นะครับ แอปมันก็จะตั้งตามภาษาที่เราตั้งอย่างนี้มันเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ วันนี้ถ้าผมต้องการจะเปลี่ยน Facebook เนี่ยให้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ จะเปลี่ยนยังไงนะฮะ เราสามารถตั้งค่าใน iOS ได้เลยนะฮะ โดยการเข้ามากดที่การตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาแอปพลิเคชันนะฮะ ซึ่งเพื่อนสามารถใช้กับทุกแอปเลยนะฮะ ที่มีเมนูของภาษาอื่นๆให้เราเปลี่ยนนะฮะ อ่าอย่างนี้ผมจะเปลี่ยน Facebook ผมก็กดมาที่ Facebook นะครับ แล้วเราเลือกมาที่ภาษาที่ต้องการนะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือใครจะเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นๆด้านล่างก็ได้นะฮะ ก็ดีเยอะแยะเลยนะครับ โอเค ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ เวลาผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ตัว iOS ของผมนะครับ ยังคงเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะฮะ นี่จะได้เห็นว่ายังเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ ทีนี้จะกลับเข้ามาดูที่ Facebook นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ Facebook เนี่ยก็จะเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะฮะ ซึ่งเพื่อนสามารถใช้วิธีนี้นะครับ ไปทำการเปลี่ยนภาษาของแอปอื่นๆได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นว่าแอปพลิเคชันตัวนั้นจะต้องเป็นตามการตั้งค่าใน iOS ของเรานะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ